คุยกันมุมมองน่าสนใจ แบ่งปันคุณธรรมมากมาย เรื่องราวดีๆ ประทับใจ คุยกันถูกคอ คุยกันถูกคอ คุย กันถูกคอ
คุยกันถูกคอ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกันถูกคอครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่ฮะที่จังหวัดลพบุรีนะครับข้างหลังของผมนี้ก็คือศูนย์อบรมเยาวชนลพบุรีนะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาคุยกับหลวงพี่รูปหนึ่งซึ่งรู้จักคุ้นเคยคุยกันถูกคอกับผมเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่เป็นท่านที่มาบุกเบิกศูนย์ที่นี่นะฮะจนตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็เจริญมากทีเดียวเอาละครับคุณผู้ชมสนุกแน่ครับเทปนี้ครับไปติดตามชมกันเลยครับ
วันนี้ วันไหน อยากให้เธอมั่นใจว่าไม่ว่าจะฝันอย่างไหนแม้มันจะไกลสุดไกลเท่าไร ฉันขอยืนยันให้เธอ รู้เอาไว้ทุกที่เราจะเดินไป ด้วยกัน ทุกเรื่องที่เธอจะทำทุกอย่างที่เธอต้องการจะเป็นไม่ว่าปลายทางนั้นมองไม่เห็นแต่ทางที่ฝันจะเห็นฉันคนนี้ที่เดินข้างเธอ วันนี้ วันไหน อยากให้เธอมั่นใจ
กราบนมัสการนะครับ
อ่าเจริญพร
ขออนุญาตหลวงพี่นั่งนะครับ
อ้าวตามสบายจ้ะ
ครับก็ตอนนี้ก็อยู่กับหลวงพี่แล้วนะฮะพระวิจารณ์ ธิรงฺกุโรนะครับก็มาอยู่ที่ศูนย์นี้ศูนย์เยาวชนลพบุรีนะครับก่อนอื่นขออนุญาตเรียกหลวงพี่นะครับ
อ้าว
อันนี้ที่เรานั่งอยู่นี่คือหอฉันใช่ไหมครับ
หอฉันหอฉัน
อ๋อ ก่อนที่จะคุยเรื่องศูนย์เนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันก่อนดีกว่าต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าผมกับหลวงพี่วิจารณ์จริงรู้จักกันมานานแล้วนะครับก็คือเมื่อรู้สึกจะเมื่อไม่กี่ปีก่อนใช่ไหมฮะ สักกี่ปี
เก้าปี เก้าปี
เก้าปีแล้วเหรอ ก็บวชด้วยกันมานะครับหลังจากนั้นเก้าปีผมก็เป็นอย่างเงี้ยนะ แต่หลวงพี่ก็มาบุกเบิกศูนย์ที่นี่เป็นไงครับตอนนั้นนี่บวชกับบวชกับอันเนี่ยเป็นไงตอน
ก็ตอนนั้น
เรามาเผากันเลยดีกว่า
<laughs> ตอนนั้นที่บวชกับอันนะ
ครับ
รู้สึกว่าอันหลวงพี่นึกว่าเป็นสามเณร
อ๋อครับ
รู้สึกว่าอันเขาจะหน้าอ่อนนะ
โอ้สาธุครับ
อืมหน้าอ่อนมากตอนนั้นนะตอนนี้ยังเหมือนเดิมนะ
ครับ เหมือนเดิมเหรอ เก้าปีแล้วเหมือนเดิมแหละ
เราก็ ทีนี้รู้ว่าเขามาจากต่างประเทศตอนนั้นหลวงพี่ไม่เคยไปต่างประเทศนะ
อืมครับ
อยากจะรู้ว่าเอ๊ะต่างประเทศเป็นยังไงก็ไปถามอัน เอ๊ะอันเป็นยังไงบ้างไปต่างประเทศไปเรียนต่างประเทศเป็นยังไงอากาศหนาวไหม
อืม ครับ
ปกติเราจะรู้หลวงพี่เป็นคนภาคอีสานนะ
อืม
จะอยู่กับ ทุ่งนาฟ้าโล่งนะ
อืม
จะร้อนนะก็อยากรู้ว่าหิมะเป็นยังไงยังไงตอนนั้นถามอัน
ครับ
อันไปไปทำอะไรบ้างอันก็บอกว่าเออไป
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวนะไปเรียนนะก็ถามคุณพ่อคุณแม่ด้วยคุณพ่อคุณแม่มาวัดหรือเปล่านะถามนั้นถามกันแบบสบายๆเพราะเป็นธรรมญาติรุ่นเดียวกัน
<laughs> ครับ อืม อืม
รู้สึกว่าจะบวชปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
โอ้หลวงพี่ยังจำได้อะ
จำได้
อันยังจำไม่ได้เลย
บวชตอนนั้นวันที่แปดกรกฎาค
อ๋อ
มสองห้าสี่สามนะ
โอ้ ผมยังจำไม่ได้เลย อ่ะแล้วก่อนหน้านั้นนะฮะก่อนหน้าที่มาบวชนี่หลวงพี่ทำอะไรครับ
อ๋อหลวงพี่ก็ เป็นผู้นำบุญสองปีนะก็มาเป็นอาสาสมัครที่วัดพระธรรมกายนะ
ครับ
ก็ครั้งแรกที่มาก็คือมาอยู่ธรรมวารี
อืม
คือแจกน้ำ
อืม แจกน้ำ
นะ แจกน้ำครั้งที่สอง ก็มาอยู่ธรรมบาลคือตรวจความเรียบร้อยของสภา
อืม
แล้วก็ ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายก่อนจะบวชมาอยู่ที่สำนักโภชนาการ
ครับ อืม
มาบริการอาหาร
อืม
รู้สึกชอบแล้วก็ตอนนั้นรู้สึกสำนักโภชนาการเขาจะทำทุกอย่างนะ
อืม
มีกองปณิสินด้วยตอนนั้นนะ
ครับ
ก็สร้างมหาธรรมกายเจดีย์
อืม
คือเราเราชอบพระ
ครับ
ชอบอยากจะ เห็นพระพุทธรูปเยอะๆบนเจดีย์
อ๋อ ครับ
ที่หลวงพ่อท่านพูดปีสามเจ็ดนะ
ครับครับ
ก็เลยชอบก็เลยว่ามีความตั้งใจว่าเคยอธิษฐาน
ครับ
บอกสาธุให้ข้าพเจ้านี่ได้มาสร้างเจดีย์ด้วยเถอะ
อืม
เดชะบุญ
ก็ได้มาสร้างกันดี
ก่อนจะบวช ใช่ตกงานอยู่เจ็ดเจ็ดเดือน
อ๋อ <laughs> ถือถือได้ว่าเป็นโชคดีนะ
โชคดีเลยคิดบอกว่าเป็นโชคดีของหลวงพี่เลยนะ
อ๋อ
เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าหลวงพี่ไม่ตกงานนะ
อืม
คงไม่ได้มาเป็นอาสาสมัครนะ
อ๋อครับ
คงไม่ได้มารู้ว่าการสร้างเจดีย์การประดิษฐานองค์พระเป็นยังไง
โอ้นี่เป็นเรียกเป็น positive thinking จริงๆเลยนะคือความคิดบวกจริงนะคือตกงานเนี่ยคนนึกว่าไม่ดียิ่งตกงานถือว่าดีก็ได้
ใช่ใช่ ใช่ เอ้าเราตกงานเราทำงานใช่ไหมเราก็หาอยู่หากินเฉยๆแต่เวลาเรามา
ครับ อืม
รับบุญที่วัดนะนะที่วัดพระธรรมกายนะมันมีบุญให้รับเยอะแยะเลย
ครับ ครับ
แต่ว่าเผอิญเราเนี่ยคุ้นเคยกับหลวงพี่ที่ท่านอยู่แผนกโภชนาการ
ครับ
ก็เลยไปถามท่านท่านก็เลยแนะนำให้ว่าไปประดิษฐประดิษฐานองค์พระ
อืม ครับ
ตอนนั้นทำโอ้โหหลวงพ่อบอกพวกเราแอบทำความดีกันนะ
อืม
ตื่นนะสิบโมงเช้า รับบุญกันนะตอนนั้นเจดีนะ
ครับ
ไปเลิกตอนหกโมงเช้า
โอ้กี่ชั่วโมงสิบ โอ้ บวกไม่ถูกเลย <laughs> ทั้งวันทั้งคืน
ทั้งวันทั้งคืนนะ นะ ตอนนั้นก็เลยสนุกกับบุญนะ
ครับ
เพราะว่าองค์พระเราประดิษฐานที่แคดดิ้งนะยกยกยกขึ้นโอ้มันเบิกบาน
ครับ
มันอยู่ในบุญตลอดเห็นองค์พระตลอด
อืม
แล้วนึกนึกองค์พระได้ง่ายนะ
อืม
นึกได้ง่ายๆเลยตอนนั้น
อืม
หน้าหนาวด้วยมันไม่ร้อนนะ
ครับ
ก็เลยสนุกสนานกับอาสาสมัครด้วยกัน
ครับ
นะวันธรรมดาก็ประดิษฐานองค์พระ
ครับ
นะวันอาทิตย์ก็ไปบริการอาหาร
อืม
สาธุชนอย่างเงี้ย
ครับ
รู้สึกมันให้บุญเยอะ
ครับ
แล้วหลวงพี่ท่านถามเออวิจารณ์เนี่ย มาช่วยหลวงพี่ดีกว่า
อืม
<coughs> คือไม่ต้องไปทำงานข้างนอกแล้ว
อืม
เดี๋ยวหลวงพี่จะให้เป็นพนักงานประจำ
อืม
เราก็บอกว่าโอ้เป็นพนักงานประจำเราก็ไม่ได้บุญเยอะสิเพราะเราต้อง
คือมาอยู่ในวัดประจำเลยใช่ไหม
มาอยู่ในวัดประจำเลย
ครับ
แล้วต้องตื่นเช้าด้วยนะ
โอ้
หลวงพี่ท่านบอกว่า เรานอนดึกใช่ไหมเราต้องตื่นเช้าแต่ตอนประดิษฐานองค์พระยังไม่ต้องตื่นเช้าแต่ปกติต้องตื่นเช้าคือตีห้าต้องมาสวดมนต์ทำวัดบางวันเนี่ยเราอยากได้บุญเพิ่มตอนนั้นมีเนสัต
ครับ อืม อืม
นั่งสมาธิที่ธุดงค์แก้วใช่ไหม
ในสันนี่คือนั่งสมาธิทั้งคืน
ทั้งคืนเลย
อืม
มีสามอริยบุตรสามอริยบทยืนเดินนั่ง
ครับ
ไม่มีนอนนะ
ครับ
แล้วก็รับบุญเสร็จถ้าวันไหนนะที่ที่โภชนาการถ้าได้นอนประมาณสักสี่ทุ่มนะ
ครับ
ถือว่าเป็นโชคดี
อืม <chuckles>
แต่ว่าหลวงพี่คิดว่าถ้านอนนี่คนอื่นเขาคิดนะนะ
ครับ
แต่ถ้าหลวงพี่คิดว่าถ้านอนดึกเป็นโชคดีของหลวงพี่เพราะหลวงพี่ได้รับบุญเพิ่ม
อืม อืมครับ
คิดอย่างนั้นก็เลยไม่ชอบ
ครับ
ไม่ชอบนอนนอนหัวค่ำ
ครับ
พอนอนหัวค่ำเสร็จนุ่นไปนั่งเนสัตต่อ
อืมดีครับ
บางทีถึงตีสี่ค่อยกลับ
อืม
บางทีไม่ไหวตีสองกลับอย่างนี้
ครับ
แต่ชอบนั่งสมาธิ
ครับ ครับเอาล่ะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากนั้นมาบวชได้ไงมีใครชวนบวชนะครับ
ก็มี ตอนนั้นรู้สึกจะโยมโยมแม่
อ๋อ
ไปคุยกับโยมแม่ว่าพอดีเห็นโยมแม่ท่านไม่สบายนะ
ครับ
ท่านเป็นหืดหอบเราเห็นก็บอกว่าเอ๊ะโยมแม่เรานี่ ถ้าเราไม่ได้บวชให้โยมแม่นี่สงสัยถ้าเกิดมาชาตินี้จะ ไม่ได้ตอบแทนพระคุณ
ครับ
ก็เลยว่าอยากจะบวชให้โยมแม่
สักตอนนั้นคิดว่าสักกี่นาน
หนึ่งพรรษา
สักหนึ่งพรรษาอ๋อ
พอ
<laughs> อะไร แล้วทำไมถึงมาถึงขนาดเนี้ยคือไงคือเจออั๋นก็เลยแบบ <chuckles> ขยายยาวเลยฮะ <chuckles>
ก็มาเจออันเสร็จใช่ไหมล่ะก็ชวนก็ชวนอันอยู่เหมือนกันนะแต่อันบอกว่าอันต้องไปต่อโท
อ่ะ อ่า อันไปไหนอ่ะ
อันบอกอันจะไม่ต้องไปต่อโทที่อเมริกาใช่ไหมล่ะตอนนั้นน่ะนะ
<laughs> อ๋อ อ๋ออ๋อผมผมอ้างงั้นเหรอครับ <laughs> อ๋อครับครับครับ
ใช่ใช่อันว่าอย่างนั้นจริงๆนะ หลวงพี่ยังบอกหลวงพี่ไปต่อด้วยได้หรือเปล่านะ
<laughs>
<laughs> แต่หลวงพี่ยังไม่เรียนเลยนะแต่ว่าอยากไปต่างประเทศเหมือนกันตอนนั้นนะ
อ๋อครับ อ๋อครับครับ ก็อยู่ยาว
ก็เลยว่า ก็เลยอยู่ยาวเลย
อืม
ที่อยู่ยาวไม่ใช่หรอกตอนนั้นอยากจะไปสร้างเจดีย์จอ
อืมครับ
อยากจะไปเห็นข้างในมหาธรรมกายเจดีย์
อืม
เพราะเรารู้สึกผูกพัน
แล้วได้เห็นยังครับ
ยังไม่เห็นเลย
ได้ดูแต่ใกล้ๆใช่ไหมครับ
ดูแต่ใกล้ๆ
อืม
แต่ว่าด้วยความที่เราผูกพันโยมแม่ก็เลยถามว่าถ้าหลวงพี่สึกมาแล้วหลวงพี่จะอยู่วัดหลวงพี่สึกทำไม
อืม
หลวงพี่ก็เลยบอกว่าเออใช่นะ
อืม
สึกมาแล้วก็อยู่วัดแล้วสึกทำไม
โอ้ประโยคเดียว
ประโยคเดียว
ประโยคเดียวเก้าปีแล้ว
ใช่
<laughs>
<laughs> ประโยคเดียวถึงทุกวันเนี่ย
ครับ
มันคิดได้นะ
อืม
มันล็อกบุญมันมันถึงพอดีมั้ง
อืมอ่ะแล้วต่อก่อนหน้านั้นตรงที่อยู่อยู่ที่วัดพระธรรมกายแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงต่อครับถึงได้มาอยู่ที่ลพบุรีได้ก่อนที่จะมาอยู่ลพบุรีนี่มีไปที่ไหนบ้างไหมครับ
อ๋อก่อนจะมาอยู่ลพบุรีเนาะ
ครับ
ไปอยู่ที่ธุดงคสถานเขาแก้วเสด็จเจ็ดปี
อ๋อจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดปราจีนบุรี
อ๋ออยู่ปราจีนบุรี
ใช่อำเภอกบินบุรี
ก็ยังไม่ไกลมาก
<coughs> ยังไม่ไกล
อ่ะแล้วไปที่นั่นได้ไงครับมีใครชวนไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ พอดีพระอาจารย์
อืม
ก็พระอาจารย์ที่อบรมธรรมทายาทนะ
พระอาจารย์อะไรครับ
พระอาจารย์สุภโชคนะพระอาจารย์อารักษ์ใช่ไหมพระอาจารย์ปฤษดางใช่ไหม
อ๋อ <laughs> อ๋อครับ ใช่ครับจำได้ครับ
ท่านก็ เลยบอกว่า เออวิจารณ์ไปอยู่ สาขา
อืม
นะตอนนั้นประมาณสักยี่สิบสองรูปมั้ง
ครับ
ไปอยู่สาขาบอกครับได้ครับ
ตอนนั้นเห็นยังครับว่าเป็นยังไง
ยังไม่เห็นเลย ยังไม่รู้เลยได้ยิน
<laughs> แล้วตอบได้แล้ว
คือ
ไปครับอย่างเงี้ยเหรอ
คือตอนนั้นเริ่มมีเป้าหมาย
อืม
เริ่มมีเป้าหมายว่าอยากจะบวชแล้ว
ครับ
ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้เราได้สร้างบารมี
ไม่เกี่ยงคือยังไงก็ได้
ไม่เกี่ยง ไม่เกี่ยง
อืม
แต่ว่าไปอยู่แล้วมันต้องดีเราคิดอย่างนั้น
ครับ
ขอให้รักษาเพศภาวะความเป็นพระได้
อืม ครับ
แค่นี้แล้วก็พอใจ
อ่ะแล้วไปถึงแล้วเป็นไงครับ ตอนนั้นเขาแก้วเสด็จ
โอ้โห
สวยงาม
สมคำล่ำลือ
<laughs> ล่ำลือว่า
ล่ำลือว่าโอ้โหลำบากมาก
<laughs> คือคือไม่มีอะไรเลยป่ะ
ไม่มีอะไรเลยนะหลวงพี่ไปนะ
ไม่ผมผมนึกออกอะหลวงพี่ที่แบบว่า เออไปอยู่ตรงนั้นนะเออลองช่วยไปดูหน่อยนะ
อืม
รับรองได้มันไม่สบาย <laughs> อ่า
ไม่สบายเนี่ย แล้วมันคือพูดง่าย
ครับ
เราเพิ่งพรรษาแรกใช่ไหมล่ะ
ครับ
บารมียังไม่แก่กล้านี่
ครับ
พอไปถึงเสร็จ ไปถึงแหมมันร้อน
ร้อน
คือ
หลังคาก็ยังไม่มีเหรอครับ
ไม่มีอะไรเลย
โอ้โห
หอฉันนี่สูงๆชะลูดนะ
ครับ
ข้างล่างนี่มีโยมนั่งประมาณสักสิบสิบกว่าคน
ครับ
ข้างบนสเตจพระอาอาสอาอาอาสงพระนะ
ครับ
นั่งในสองวงคือสิบรูป
อืม
แล้วข้างบนเป็นสังกะสีแล้วกลางแจ้งร้อนๆนะโอ้ตอนนั้นหลวงพี่ไปหลวงพี่ยังบอกว่า จะอยู่ได้ไหมเนี่ย
<laughs> ถ้ากลับอะ
พี่เขาแก้ว
แล้วแล้วขอกลับอะครับ
ไม่ขอกลับ
โอ้
เพราะว่าเราตั้งเป้ามาแล้ว
อืมเราต้องมาพัฒนาที่นี่
ต้องมาพัฒนาแล้วก็นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะหลวงพ่อธรรมชโยนะ
อืม ครับ ครับ
เห็นภาพที่ท่านตอนที่ท่านปลูกต้นไม้แล้วก็เอาเอาผ้าจีวรโพกศีรษะนะ
อ๋อพวกคุมอ่ากันร้อน
นะ เราก็นึกถึงตรงนั้นกันร้อนนะ
อืม
เราก็เลยบอกว่าเออ ครูบาอาจารย์เราทนได้นะ
ครับ
แล้วเรามาที่นี่เราก็มาบุกเบิกเหมือนกัน
อืม
ทำไมเราจะทนไม่ได้
อืม
ก็เลยมีกำลังใจ
อืม
นึกถึงครูบาอาจารย์มีกำลังใจ
ครับ
ไปได้หกวันยังไม่รู้ว่าที่นั่นคือที่ไหน ยังไม่รู้ทางออกทางเข้าเลยนะ
<laughs> คือเข้าไปก็ยังหลงๆอยู่เลยใช่ไหม
หลงนะ
อ๋อ
พระอาจารย์ตอนนั้นพระอาจารย์กมล
คือไปส่งเขาเขาจะมีคนไปส่งอย่างเดียว
มีคนไปส่งรถตู้อย่างเงี้ยนะมีรถตู้มาส่ง
อ๋อ พอลงมาปุ๊บเวงว้าง
เวงวางไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ทุ่งนาฟ้าโล่งเลย
อ่า
นะมีดอกยาคามังเต็มสีขาวตอนนั้น
อืม ใช้แล้วใช้เวลาพัฒนานานไหมครับเนี่ย
นะ ใช้เวลาพัฒนาอยู่ประมาณสักสี่ปีถึงมีไฟฟ้าใช้
โอ้โห แล้วตอนแรกๆนี่ไม่มีไฟฟ้าเหรอครับ
ไม่มีไฟฟ้าเลยใช้ไฟปั่นเสียงดังมากนะ โอ้เวลานั่งฉันเนี่ยนะ
อ่า อ่า
หลวงพี่นั่งฉันไปนั่งฉันไป
ครับ
พอเที่ยงเนี่ยเขาจะนัดกันเลยว่าคนงานมาดับเครื่องปั่นไฟ
โอ้ไม่งั้นรำคาญ
โอ้ มีความสุขมากเลย <laughs> วันไหนที่เขามาเขามาดับเครื่องปั่นไฟนะ
ปุ๊บโลกสงบสุขแล้ว
โอ้โหสงบสุขเลย
<laughs> สันติภาพเกิดขึ้นแล้ว
ใช่
ตั้งแต่ปั่นไฟจบ
ใช่ใช่แล้วก็ไปปิดเครื่องปั่นไฟสี่ทุ่ม
<laughs> โอ้
ตอนกลางคืนนี่ก็ร้อนช่วงนั้น
ครับ
ร้อนแต่ว่า
ทำไงครับก็พัดไป
ก็ก็ต้องเปิดหน้าต่างกันเยอะ
พัดลม อ๋อครับ
เปิดหน้าต่าง
อืม
เอาหน้าต่างให้มันโล่งๆในกลางคืน
โอ้แล้วที่นี่จะร้อนอีกไหมครับเนี่ย
ที่นี่ที่ศูนย์คงไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อนแล้วนะ
ไม่ร้อนนะ
ไฟฟ้าเข้าแล้ว
ไฟฟ้าเข้าเรียบร้อย
อ่า
สบายที่นี่
ครับอ่ะหลวงพี่ช่วยเล่าหน่อยแล้วไปพัฒนาอะไรบ้างครับในศูนย์ที่เขาแก้วเสด็จนะ
นะ อ๋อเขาแก้วเสด็จหลวงพี่เองก็คือตามสามเณรมาบวช
ครับ
นะแล้วอบรมสามเณรคือเป็นพระอาจารย์
อืม
เป็นพระอาจารย์ด้วยพระพี่เลี้ยงด้วย
อืมทำทุกอย่างครับจริงๆแล้ว
ตั้งแต่ ทำทุกอย่างนะก็พอตอนหลังเสร็จพอเณรเริ่มอยู่ตัวนะมีพระอาจารย์เพิ่มขึ้นหลวงพี่ก็มาอยู่ที่โรงครัว
ครับ อืม ครับ
มาดูแลเรื่องอาหาร
อาหารก็ต้องทำก็ต้องดูด้วย
ต้องทำ ไม่ได้ทำ
คือดูความเรียบร้อยด้วยจัดการทุกอย่าง
โยมทำใช่ดูความเรียบร้อย ใช่ใช่
อืม
ดูแม่ครัวดูจัดกิจกรรมให้แล้วก็ดูที่ว่าเจ้าภาพจะมาวันไหนแล้วขึ้นบอร์ดขึ้นหน้ากระดานว่าเออวันนี้เจ้าภาพมานะ
อืม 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 อืม
ต้องเตรียมอะไรบ้างต้องบอกแม่ครัวเขาอืมอย่างนั้น
ครับ แล้วเป็นไงน้องเนนน่ารักไหมครับ
น้องเนนก็น่ารัก
มีเนนประมาณสักกี่รูปครับตอนนี้ตั้งแต่เริ่มเลยจนถึงปัจจุบันนี้
ตอนที่หลวง ตอนหลวงพี่เริ่มใหม่ๆมีเณรมีเณรรุ่นแรกนะ
ครับ ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่รูป
โอ้ก็ถือว่าพอสมควรนะครับเนี่ย
ทุกวันนี้ ใช่
ครับ
ทุกวันมีอยู่สองร้อยกว่ารูป
อืม
ตอนนี้ได้ยินข่าวไปบวชพระรุ่นเข้าพรรษาห้าร้อยรูป
เหรอครับ
ทั้งพระทั้งเณรมีอยู่ห้าร้อยนะตอนนี้
อันนี้เป็นผลผลิตจากที่หลวงพี่ได้ไปพัฒนาที่นู่นมาเลย
ใช่นะ
อืมแล้วเป็นไงสนุกไหมครับต้อง
สนุกนะ
สู้รบตบมืออะไรขนาดไหนครับ
ก็โอ้โหไปอยู่นู่นก็บอกเลยอย่างว่าแหละสามเณรเนี่ย
ครับ อืม
มันปูจับปูใส่กระด้งอะนะ
มันยังเด็กยังก็คือยังยังเป็นเด็กอยู่
ยังเด็ก
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะนะ
อืม
ท่านก็คือให้อบรมน้องเณรให้มีกฎระเบียบวินัย
อืม
เคารพวินัยอดทนต้องได้
อันนี้คือหลักธรรมที่ที่ใช้ในการ
หลักธรรมเลย ใช้อบรมเลย
อ่าใช้อบรม
นะแล้วก็ดูเรื่องเวลาเป็นหลัก
ครับ
สนุกนะอยู่กับเณรเนี่ย
อืม
คือเณรเนี่ยหลวงพี่จะมีมุกเล่นกับท่านเรื่อยนะ
ครับ
ตอนเย็นฉันมานะนะ
ครับ
ไม่ยากเลยเรานิทานชอบมากนะ
อืม
นิทานหลวงพี่อยู่ภาคอีสานจะมีอ่า อ่าหลวงตากับเณรน้อยนะ
ครับอันนี้เล่าเป็นซาวด์แทร็กเลยป่ะครับ
ลบ ซาวแท็กเนี่ย
ซาวด์แทร็กเลยใช่ไหม
ซาวแท็กเลย
<laughs> แต่ขึ้นขึ้นต้นสักสองประโยคให้ให้ฟังได้ไหม
แต่
<laughs> การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนี่เล่าว่าไงอะ
หลวงพี่ก็จะพูดเป็นภาษาอีสานนะ
ครับ
อ้าวใครอยากฟังนิทานแน่
<laughs>
เออ
แปลว่าใครอยากฟังนิทานอ่า
อืม หลวงพี่ก็จะเกริ่นนำอย่างนี้สามีก็ยกมือปุ๊บเลยนะ
เราบอกว่าไงครับยกมือปุ๊บ
หลวงพี่เลยถามว่าอยากฟังเรื่องอะไรนะ
อ่าซาวด์แทร็กครับเป็นไง
สาวแท็กก็บอก เจ้าอยากฟังเรื่องไหน
เราอยากฟัง
หลวงพี่ก็จะพูดอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ
สามีก็อยากฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะ
อ่า
อ้าววันไหน
แล้วมีเรื่องมีเรื่องอะไรบ้างอะครับส่วนเรื่องอะไรเขาอยากฟังมากสุดครับ
ที่อยากฟังมากสุดก็คือ หลวงตากันจั่วน้อยจั่วน้อยคือภาษาลาวคือสามเณรน้อย
อ๋อหลวงต้ากับตัวน้อยว่ะผมพูดถูกไหม
อืม อืมหลวงตากับจั่วน้อย ถูกถูกจ้ะ
ถูก <laughs> เอาขอขอซาวแท็กหน่อย
อาสาวแจกหลวงตากันเณรน้อย
หลวงตากันแน่น้อย
เนี่ย เออ <laughs> เนี่ยสามเณรชอบมาก
เออ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สามเณรชอบ
ครับ
หลวงพี่เคยเป็นทหารเรือ
ครับ
อยู่นาวิกโยธิน
อืมเนวี่
ถ้าทหารใช่ถ้าถ้าเรื่องถ้าเรื่องนิทานจบนะทหารต่อนะ
อืม
ทหารเล่าเรื่องทหารเณรจะได้ความอดทน
ครับ
พอเราเราเรื่องเล่าเรื่องทหารเสร็จนะมันก็สนุกสนานใช่ไหมล่ะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่เหมือน ไม่เหมือนกองร้อยห้าศูนย์หนึ่งนะ
อืม
ก่อนที่หลวงพี่จะบวชเคยดูกองร้อยห้าศูนย์หนึ่ง
คุ้นๆอ๋อเป็นหนังไทย
เนี่ยมันตลกนะเป็นหนังไทยตลกนะ
หนังไทย
แต่ถ้าไปฝึกทหารจริงๆมันไม่ตลกนะ
อืม อ่า
<laughs> โอ้โห
<laughs> ครับ
หกเดือนนะฝึกฝึกอยู่นาวิกโยธิน
อืม
ฉะนั้นความเข้มข้นจะเยอะ
ครับแสดงว่าอยู่ที่ศูนย์ที่เขาแก้วเสร็จนี้ต้องทั้งบุญทั้งบูนี่ต้องไปด้วยกัน
บุญบูเลยนะ
อืม
สามเณร
อ่ะแล้วให้หลวงพี่ช่วยเกริ่นนิดนึงก่อนที่จะเข้าไปสู่ช่วงต่อไปว่าอ่ะแล้วจากตรงนั้นแล้วมาอยู่ที่นี่ได้ไงครับที่ลพบุรีเนี่ย
อ๋อ พอดีว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะ
ครับ
อยากให้อยากขยายคือนโยบายหลวงพ่อธรรมะ
ครับ
อยากจะขยายให้ได้หกสิบสามศูนย์สาขาทั่วประเทศ
อืม
ทีนี้ พระอาจารย์ฐานะก็เลยโทรหาหลวงพี่
อืม
บอกว่าให้ไปดูที่ลพบุรี
ครับ
บอกว่าลพบุรีมันสวยว่างั้น
อืม
ใหม่ๆแล้วก็
เหมาะแก่การนั่งสมาธิ
ใช่
อืมอืม
อยากจะให้วิจารณ์ไปช่วยดูหน่อย
ครับ
ใหม่ๆแล้วก็เอ๊ะอยากจะเคลียร์งานให้เสร็จก่อนเพราะตอนนั้นหลวงพี่อยู่ที่เขาแก้วคือระดมทุน
ครับ ครับ
ก็ยังไม่เคลียร์หลวงพี่ก็เลยบอกท่านไปว่า
อืม
พระอาจารย์ครับผมขอเคลียร์งานสักสิ้นปีได้ไหมครับ
อืม
วิจารณ์ให้ไปดูก่อนแล้วให้กลับมาคุยกัน
อืม
หลวงพี่ก็เลยไปถามพระอาจารย์ทวีท่านดูแลศูนย์ ศูนย์ประสานงานสาขาภายในประเทศ พอไปดูพอไปดูท่านชวนมาดูวันที่สิบสี่นะ
อืม
สิบสี่กรกฎาคม
อืม
มาดูเสร็จถูกใจเลย
อืม
คือหนึ่งมันเหมือนในวัดเราห
ครับ
นึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ในวัดพระธรรมกายจะเป็นอย่างนี้คือ
ครับ
มันมีน้ำเป็นเกาะมีต้นไม้แล้วที่นี่มันดีคือมีไฟฟ้าแล้ว
อืม <laughs> ไม่เหมือนตอนแรกเรามีบทเรียนมาแล้ว
อืมไม่เหมือนตอนแรกโอ้โห
อ่า
ตอนที่อ่านไปอยากให้ไปบุกเบิกด้วยกันที่เขาแก้วนะ
โอ้โห
แหมถ้าไปด้วยกันแล้วตอนนั้น
แหมรู้ไม่รู้เป็นโชคดีหรือโชคร้าย
<laughs>
<laughs> ที่ตอนนั้นเราไม่ได้คุยกัน
อาจจะเป็นโชคดี
<laughs> อ่าครับ
ของหลวงพี่นะ
ครับ
นะเป็นโชคดีของพี่ที่ที่หลวงพี่ไปเจออย่างนั้น
อืม
มันได้ความอดทนมา
อืม
มาเจอที่นี่ปุ๊บนะ
อืม
มันถูกใจใช่เลย
ครับ
นะ
คือสวยเลยใช่ไหม
สวยเลยนะ
อืมโอเคครับงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันก่อนครับสักครู่เดียวครับ
ทุ่งทานตะวันเนี่ยเขาจะมีคนมาตั้งมาตั้งแคมป์จอดแล้วถ่ายรูปเขาเก็บนะ
ครับ อืมเหรอครับ
เป็นโฮมสเตย์
อ๋อ
นะเก็บตังค์คนละร้อยสองร้อยนะมีห้องน้ำบริการ
อ๋อใช่ใช่ อ๋อก็สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนได้ด้วย
ใช่ ใช่
คุยกันถูกคอ